เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โห เคยเห็นในยิมไหมครับ เวลาที่คนเล่นเวทแล้วยกแบบเร็วๆ หลายคนมีข้อสงสัยว่ามันทำให้เรากล้ามโตได้จริงไหม เดี๋ยววันนี้โค้ชปูแน่นจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมการยกเวทแบบเร็วๆเนี่ยนะครับผมไม่สามารถทำให้คุณมีกล้ามเนื้อที่เติบโตขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกแล้วก็สื่อสารกับมือใหม่ หรือว่าคนที่เล่นเวทมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับผมแล้วเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากๆแล้ว แต่ว่ามีข้อที่เขาควรต้องระวังมากเป็นพิเศษครับ นั่นคือจังหวะการยกที่เร็วมากจนเกินไปครับผมต้องพูดถึงเรื่องของพื้นฐานของการฝึกเวทเทรนนิ่งก่อนครับการฝึกเวทเทรนนิ่งคือการที่ทำให้ตัวของกล้ามเนื้อของเราทำงานหนักมากที่สุด เจอกับความเครียดมากที่สุด เพื่อที่เราจะทำลายตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อในรูปแบบของ myofibril ในตัวของเส้นใยของเรานี่นะครับทำให้เรานะผมพอเวลาที่เรากลับไปบ้านนะครับกินอาหารไม่ว่าจะเป็นตัวของโปรตีนนะครับผมแป้งนะครับไขมันดีต่างๆนานาเหล่านี้และเราไปนอนครับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เรานอนหรือว่าในช่วงที่เราฟื้นตัวนั่นเองครับแต่หลายคนครับผมเล่นเวทมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ แล้วเขาก็ยกได้หนักด้วยนะครับ จากคำบอกเล่าครับ พอเราไปดูจังหวะการยกของเขาครับผม พบว่าการยกของเขานั้นครับเต็มไปด้วยการกระชาก เต็มไปด้วยการยกที่รวดเร็วครับ ถึงแม้ว่าน้ำหนักที่เขาใช้มันจะหนักมากๆก็ตามครับ แต่ทำไมตัวของกล้ามเนื้อมันถึงไม่สามารถเติบโตได้ ต้องบอกแบบตรงไปตรงมานะครับว่าการที่คุณยกเวทในน้ำหนักที่เยอะมากๆ แต่ว่าคุณยกเร็วครับผม มันจะไม่เกิดตัวของแรงต้านในตัวของกล้ามเนื้อของเราแบบ 100%แต่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงหลบนะครับก็คือคุณพยายามที่จะดึงใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการที่จะกระชากมันลงมาครับผมมันจะเกิด force หรือว่าเกิดแรงที่เป็นแรงระเบิดแบบรวดเร็วนะผมคือปึ้มลงมาแบบนี้นะครับมันเป็นแค่การลากตัวของอุปกรณ์จากจุด A มาจุด B ครับแต่การสร้างกล้ามเนื้อครับผมมันไม่ใช่การที่เรายกเหล็กจากจุด A มาจุด B เท่านั้นนะครับแต่มันคือช่วงระหว่างกลางที่คุณจะต้องเสพและรับรู้ถึงตัวของแรงต้านที่เกิดขึ้นบนตัวของกล้ามเนื้อของคุณครับเมื่อกล้ามเนื้อของคุณมันเจอกับแรงต้าน มันจะเกิดความเครียด เมื่อมันเจอความเครียดสูงมากพอ ตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อจะมีความเสียหาย หรือถูกทำลาย หรือถูกกระตุ้นทำให้มันมีการตอบสนองด้วยการเติบโตเพิ่มเติมขึ้นมา หลังจากที่คุณฝึกเสร็จไปแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบโอ้ยยกหนักแบบสุดๆเลยแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ แต่ก็มีหนึ่งอย่างที่คุณแก้ไม่หายนั่นคือการเติบโตของกล้ามเนื้อ มันไม่ยอมเติบโตสักทีพอเวลาเพื่อนบอกให้ยกช้าลงก็ไม่ชอบ ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่แข็งแรง แล้วก็เสพอีโก้ของตัวเองในช่วงที่เราเข้ายิมนะครับผมทำให้เรานะครับไม่ไปไหนทำให้เราไม่พัฒนาในส่วนของกล้ามเนื้อครับผมนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับลองลดน้ำหนักที่คุณใช้ในการยกดูครับ และคุณยกให้ช้าลงจากเดิมที่คุณกระชากปึ้มแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นการดึงแบบช้านะครับ control นะครับหรือดันแบบช้า นะครับ สัมผัสถึงตัวของแรงต้านอย่างต่อเนื่อง เคลื่อนไหวอย่างเนิบนาบ และทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า mind muscle connection ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งหรูหรา แต่จริงๆ แล้วมันคือการที่เราพยายามที่จะให้สมองของเราสั่งการเพื่อให้ตัวของกล้ามเนื้อออกแรง และทำให้เกิดความเครียดบนตัวของเส้นใยกล้ามเนื้อนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับการสร้างกล้ามเนื้อคือการเคลื่อนไหวช้าเนิบนาบ และทำให้มันเกิดความทรมานมากที่สุดพูดแบบภาษาบ้านๆครับผมดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบโหยกหนัก แต่ว่ายกเร็ว หรือว่าคุณใช้น้ำหนักเบาและยกเร็วอันนี้ไปกันใหญ่เลยครับ คุณอาจจะไม่เจอการเติบโตของกล้ามเนื้อครับแน่นอนว่าคุณอาจจะมีความแข็งแรงในเรื่องของ power ก็คือคุณจะมีแรงระเบิดนะครับที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อแล้ว มันแทบจะเรียกว่าคนละเรื่องกันเลยครับผมครับดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณรู้แบบนี้แล้วครับผมลองไปปรับจังหวะในการยกของคุณดู ยกให้มันช้าลง อย่ารีบ อย่าใจร้อนครับผมกล้ามเนื้อของเราจะเติบโตได้ ก็ต่อเมื่อคุณฝึกมันได้อย่างถูกต้องและถูกจังหวะนั่นเองครับผมก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคุณดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ